เอาละครับก็กลับมาพบกับเกม Anno 2070 นะครับ ก็จากตอนที่แล้วนี่เรา ช่วยสร้างผลิตกังหันนะครับ ช่วยผลิตกังหันเป็นกังหันพลังงานน้ำนะ เอาไว้ใช้กับเขื่อนนะครับ รู้สึกว่ามิสเตอร์สติงเบิร์กนี่บอกว่าให้ใส่ไปเลยนะ ส่วนปีเตอร์สันบอกว่าให้ทดสอบระบบก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่ไปนะ สุดท้ายก็ เหมือนว่าไอ้มิสเตอร์สติงเบิร์กนี่เป็นหัวหน้าไซต์งานอะไรประมาณนั้นน่ะ ก็ต้อง ทำตามหัวหน้านะ สุดท้ายก็ใส่ไปเลยนะครับ ไม่ได้ทดลองระบบก่อนนะ สุดท้ายก็เจ๊งนะครับ เขื่อนแตก เขื่อนแตกหมดเลยนะ ก็มาที่ mission ที่2นะครับ เขาก็บอกว่าเหมือนว่าเขื่อนเนี่ยโดนระเบิดไปแล้วนะครับ เขื่อนเสียหายอ่ะ เขื่อนพังไปแล้วนะครับ site 13นี่ก็โดนแบบเมืองจมน้ำเลยนะ น้ำท่วมเมืองนะครับ ผู้คนต้องแบบหลบหนีด้วยนะ ในภาวะเร่งด่วนเลยนะครับ ตอนนี้ไป mission 2กันเลย
Now you can make yourself useful at last.
โอเคมาแล้วนะครับเนี่ยทอซิงเบิร์กเหมือนเป็นหัวหน้าไซต์งานอะนะ ก็บอกว่าไอ้กังหันเนี่ยมันแบบดีไซน์ได้ แย่มากนะ <laughs> แหมแต่เขาไม่ยอมโทษตัวเองเลยเว้ยโทษแต่คนอื่นนะครับ เหมือนคนนี้เป็นหัวหน้าอีกทีนะ ไอ้ลูฟัสโทนอะไรเนี่ยเหมือนเป็นหัวหน้าของคนนี้อีกทีนะครับ ประมาณนั้น เหมือนใหญ่กว่านะไปเริ่มเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับมาแล้วโหเขื่อนกำลังล้มเลยเว้ย
No. That can't... The dam!
ไม่
The water is engulfing the whole plant!
มันไม่ได้ เป็นอย่างนี้เลยไอ้เขื่อน
The 2-year plan!
บ้านี่
I'm finished!
ตอนนี้แผนยุทธศาสตร์ชาติ2 ปีของฉันจบแล้ว ไอ้มีเรือขึ้นมาเว้ย The Ark อีกอัน หนึ่ง
What's happening, Strindberg?
มิสเตอร์ โทนนะครับ
You said you had the situation under control.
เกิดอะไรขึ้นซิง เบิร์ก
Come on, we can't just stand around.
บอกฉันมาเดี๋ยว นี้นะเกิดอะไรขึ้น
Do something!
เหมือนเป็นหัวหน้าอีกทีนะ มิสเตอร์โทนเหมือนใหญ่สุดนะครับ
I can explain, Mr. Thorne.
แล้วก็ซิงเบิร์กเหมือนเป็นคนคุม
It's not my fault, but it goes without saying that I'll sort everything out.
ไซต์งานอะไร ประมาณนั้นอ่ะ เขาบอกว่ามิสเตอร์โทนครับนี่มันไม่ใช่ความผิดของผมเลยนะ ก็เหมือนว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกครับ คือกังหันมันยังไม่สมบูรณ์อ่ะแล้วอันนี้ก็บอกให้ใส่ไปเลย โอเค Mission 2 State of Emergency นะ เอาเมาส์ลั่นเมาส์ลั่น
Farm 13 must be evacuated as quickly as possible. Follow the Global Trust Emergency Protocol.
โอเค ก็ไซต์งานที่ 13 เนี่ยมันแบบต้องรีบทำการอพยพโดยด่วนเลยนะ
You heard Mr.
โอเคอพยพโดยด่วน
Thorne. We must quickly bring all the survivors to safety.
อันนี้มันมาบอกเราบอกว่า นายได้ยินมิสเตอร์ทอนบอกแล้วนี่ รีบทำงานนี้ให้เสร็จเร็ว ก็ไปช่วยคนจมน้ำนะ โอเคนี้ Cat away ช่วย3คน แบบเป็นลูกน้องของมิสเตอร์โทนอีกทีอ่ะ มิสเตอร์โทนใหญ่สุดแล้วก็สติงเบิร์ก แล้วก็ต่อมาเป็นวิศวกรปีเตอร์สัน3คนตอนนี้ แล้วก็ไปไหนต่อ ไปที่เมืองเรานะครับ มา เอามาที่เมืองเรา โยนเข้าไปครับ
And you think that will impress me, am I right?
เรียบร้อย เรียบร้อยครับช่วยคนได้3คนแล้วแล้วไงต่อ
Activating Emergency Protocol Delta.
ผมขอข้ามอีฟไปแล้วกันนะอีฟเหมือนเป็นตัวสอนเล่นเฉยๆอ่ะ
Analysis of the situation completed. I recommend we set up a refugee camp.
จะแปลคร่าวๆแล้วกันนะครับคือเขาบอกว่า ให้สร้างที่อยู่ให้นะเนี่ย อีก10อันนะครับเป็น25มันอีฟเหมือนอีฟเป็นสอนเล่นอ่ะไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักๆนะครับ สร้างนี่เลย ปึ๊บ แล้วก็นี่โอเค
All objectives achieved. Congratulations.
อ่ะใส่ซะ ตอนนี้มีบ้านเยอะแล้วนะ
The Global Trust Arks are equipped for all possible emergencies. I have sandbags on board. Ensure you have supplies in the goods depots.
ก็เขาบอกว่า Global Trust เนี่ยไอ้ที่อาร์คที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับเขามีกระสอบทรายมาให้นะ ก็เขาให้เราขนกระสอบทรายไปกัน เหมือนเป็นโรงเก็บของอ่ะ ไปเก็บกระสอบทรายก่อนแล้วก็ ขนไปกันโรงเก็บของ เราจะสร้างบิ๊กแบ็ก กันน้ำท่วม <laughs> มา
This is your chance. Do not.
โอเค
I was just about to suggest the same thing.
เหมือนว่าภารกิจพวกนี้มันไม่ค่อยให้สร้างเมือง
Here are the coordinates of the most important goods depots.
เท่าไหร่เลยนะครับมัน แบบ มันให้ส่งของนู่นนี่นั่นน่ะนะ เดี๋ยวเราไปป้องกัน โรงเก็บของก่อน3ที่นะ3ที่ตรงนี้ เรือมาไว้หน่อย แล้วก็กดใช้ใช่ไหม กดใช้นะ เป็นไอเทมนะครับ ไอ้นี่ไงเนี่ยสร้างกระสอบทรายว่ะ บิ๊กแบ็กกันน้ำท่วม ต่อไปก็ไปที่ทางตอนเหนือโอเคอันนี้ กันน้ำท่วม โอเคใช้ซะ ไหนอะ โอเคมาแล้ว กระสอบทราย มันก็มีให้ดูนะเจ๋งดีว่ะ ไปอันนี้ ทางตะวันตก โอเคกดใช้ซะ3อันเรียบร้อย
I've secured some of the goods in the warehouse, but water is getting in there too.
โอเคตอนนี้เรา รักษา
We must take them to your island.
โรงเก็บของได้แล้วนะ ตอนนี้เราต้องไปที่ เมืองเราต่อนะครับขนอะไรให้ขนน้ำมันดิบไปนะ ขนน้ำมันดิบไปที่เมืองเรา โอเคมาแล้ว
Now you can make yourself useful at last.
ขอน้ำมันดิบไปเมืองเรานะครับ เหมือนว่าไอ้มิสเตอร์ซิงเบิร์กนี่จะรักษาแผนยุทธศาสตร์ชาติ2 ปีนะ แบบอยากทำให้สำเร็จอะ ได้หน้าได้ตาอะไรประมาณนั้น แต่เขื่อนแตกทีโดนมิสเตอร์ทอนบ่นนิดนึงอะนะ โดนหัวหน้าบ่น <laughs> ทำอะไรสักอย่างสิวะ เขื่อนแตกแล้วเฮ้ย แต่ก็ยังไปโทษไอ้ปีเตอร์สันนะปีเตอร์สันเป็นวิศวกรนะครับ
That was also the only sensible thing you could do.
โอเคเรียบร้อย แล้วไงต่อ
Your evacuation procedures are taking effect. Excellent.
เขาบอกว่าการอพยพของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพค่อนข้างเยี่ยมเลยนะ
By the way, Engineer Peterson has reported back. He is carrying out damage limitation at the dam.
แล้วก็ ปีเตอร์สันเนี่ยก็รายงานฉันกลับมาแล้วนะว่า
Help.
ไอ้เขื่อนนี้มันเกิดสาเหตุอะไรขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
Calculating reconstruction measures for Plant 13.
โอเคต่อไปเขาก็เหมือน ให้สร้างเป็นพวก
Accommodation of Tycoon employees recommended.
สิ่งอำนวยความสะดวกของประชาชนป่ะประมาณนั้น
Upgrading of the infrastructure.
ความต้องการของประชาชนอะนะ ให้สร้างเป็น โรงงานผลิตเครื่องดื่มนะครับ ผลิตเครื่องดื่มทำมาจากข้าวนะ เดี๋ยวขอสร้างถนนก่อนแล้วกันนะ ถนนยาวมา เดี๋ยวข้าวสร้างประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่ะโรงงานปลูกข้าว ทำเครื่องดื่ม อ่ะตรงนี้ไป
Attention. Goods production halted.
เขาบอกว่าเราต้องการ
Cause:
farm field นะครับ farm field อ๋อนี่ไง
no farm fields.
farm field ก็คล้ายๆภาคที่แล้วนะ คล้ายๆกัน
Good production not possible.
อ่ะ2 ฟาร์ม
Island does not have the required fertility. I'm sorry.
เขาบอกว่าต้องการการเพาะปลูกนะก็คือเมล็ดพืชนะครับ ตอนนี้เราไม่มีข้าวนี่หว่า
The company always has a certain amount of goods on site.
ไม่มี ข้าวนะ อ่ะแล้วก็เหมือนว่าไอ้มิสเตอร์ทอนนี่เขาจะส่งเมล็ดข้าวมาให้เรานะ ส่งข้าวมาปลูกให้นะครับเนี่ยมาแล้ว
Can I inform the board of directors that you were successful?
เอา ข้าวมาให้แล้วจ้า
You know what is expected.
เราก็ต้องกดใช้นะครับไอเทม
New fertility available.
กดใช้เลย เนี่ยได้ข้าวแล้ว เหมือนเป็นสอนเล่น นะ
Congratulations on having so much foresight.
เนี่ยทำได้เยี่ยมไปเลยอะไรประมาณนี้ยินดีด้วย แล้วไงต่อ
Analyzing needs of Tycoon employees. Public building of the casino type favored.
การ ทำงานเนี่ยต้องการ
Construction recommended.
Tycoon Employee นะครับ อ๋อ ก็คือต้องพัฒนาประชาชนไปอีกขั้นหนึ่งนะ ประมาณนั้น โอเค เครื่องดื่มกำลังมานะครับ แล้วก็ต้องการ ความสนุกอะนะ สิ่งบันเทิงต่างๆ เพื่อที่จะพัฒนาประชาชนเราไปนะครับ คล้ายๆภาคที่แล้วอ่ะ อันนี้เป็นคาสิโนนะครับ โอเค อ่ะสร้างนี้เลย เสียบซะเลย โบ๊ะ
Registering demographic changes within the population.
โอเค ตอนนี้บ้านก็ขึ้นมาแล้วนะ บ้านเป็นกี่ชั้นเนี่ย3ชั้น Tycoon Employee
You really give the impression of caring about your people.
อันนี้คือ Tycoon Worker อ๋อ โอเค
Registering shortages of goods. Creation of new production areas recommended.
เขาบอกว่าเหมือนไอ้ตัวทำโรงงานนี้มันเล็กไปอ่ะ
Detailed information available.
ต้องขยายอีกนะครับ ขยายไซต์ก่อสร้างอะนะ นี่ ขยายไซต์ก่อสร้างนั่นเองนะครับ ขยายมาตรงนี้มา โอเค จะได้ขยายเพิ่มได้ โกดังเก็บของนั่นเองนะครับ อ๋อ เขาบอกว่าให้สร้างโกดังที่ตรงนี้นะ ที่คุมตรงเนี้ย คุมไอ้เหมืองตรงนี้นะครับ งั้นสร้างสัก ตรงนี้แล้วกันอ่ะ โอเค
Confirmed. Raw material deposits for tool production now available.
ได้แล้ว นึกว่าให้สร้าง2 อันนะ คือให้คุมเหมือง2อันนี้ คุมเหมือง แล้วไงต่อ
Warning. More building materials required. Loading information to ensure supplies.
สิ่ง ก่อสร้างถัดไปก็ต้องการ วัตถุดิบที่เยอะขึ้นนะ อ๋อ โรงงานทำเครื่องมือนะครับ โรงงานทำเครื่องมือนะต้องการเหมืองเหล็ก ถ่านหิน 3 อันเลยเหรอ ลองสร้างดูแล้วกันนะครับ เหมืองเหล็กไป เหมืองถ่านหินไป โอเค แล้วก็ผลิตเป็น เตาหลอมเหล็กนะ เตาหลอมเหล็กสักตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ถนนมา โอเค ถนน อันนี้ยาวมานี่ ตรงมา โอเค ประมาณนี้ แล้วไงต่อ ให้สร้างเครื่องมือ อ๋อ ลืมอันนี้ ลืมสร้างเครื่องมือ ให้ฝั่งนี้เลยก็ได้ ผลิตเป็นเหล็กนะครับ ผลิตเหล็ก ผลิตเป็นเครื่องมือ ตึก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  มีเสียงด้วย รอผลิตใช่ไหม ต้องการ Tool Workshop 2 อัน โอเค สร้างอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง ตรงนี้ก็ได้นี่
Tool production completed.
ถนนต่อมา
Plant has started work. Congratulations.
รู้สึกว่าถนนไม่ต่อมันก็จะมีโดรนบินใช่ไหม เหมือนโดรนจะบินได้
Granted, not a bad performance. But this affair isn't settled yet.
โอเค มิสเตอร์ซิงบอกว่าต้องการไอ้เครื่องมือ 15 อันนะ ไปให้ engineer ปีเตอร์สันนะครับ ในการซ่อมบำรุงเขื่อน โอเค 15 อัน รอแป๊บ ตอนนี้ก็คงต้องเร่งเวลาไปแล้วกันนะ เพราะว่า รออย่างเดียวอ่ะ ให้บ้านเริ่มขึ้นแล้วเว้ย บ้านเริ่มขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ ไอ้ของต้องการอะไรแฮมเบอร์เกอร์ว่ะ มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย แต่รู้สึกว่าเราก็น่าจะสร้างไม่ได้นะครับ ยังมีเท่านี้อยู่นะ ของใช้ มีเท่านี้เอง อาหารมีปลา แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ โอเค เร่งเวลาไป รอเครื่องมือ15อัน อ๋อ เครื่องมือก็ต้องการในการอัปเกรดบ้านเว้ย งั้นผมสร้างเตาหลอมเหล็กเพิ่มดีกว่า อีกสักอันหนึ่ง หลอมเหล็กเพิ่มดิ เอาไม่ได้ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ได้ดิ ขาดเครื่องมือ โอเคได้แล้ว หลอมเหล็กเพิ่มหน่อยเพื่อน เร่งเวลาไป เพราะต้องผลิตตั้ง15อันนะ แล้วก็บ้านแล้วก็อัปเกรดเรื่อยๆเลย มีให้หยุดก่อนไหม เดี๋ยวผมให้บ้านหยุดอัปเกรดก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าจะเอาเก็บเครื่องมือไว้ก่อนนะครับ น่าจะกดได้จึกเดียวเลยนะ โอเค ทุกอันเลยปะ หยุดอัปเกรดซะ รอเครื่องมือก่อนตอนนี้ เร่งความเร็วไป ผลิตเครื่องมือ
Warning. Production breakdown.
บอกว่าหยุดทำงานครับ เพราะว่าขาดเหล็กเหรอ ขาดเหล็ก เหล็กผลิตไม่ทัน รอเหล็ก รอเหล็ก ผลิตเหล็กไม่ทันนะ ขุดเหล็กไม่ทัน เฮ้ย ไฟฟ้า เอาไฟฟ้าก็พอนี่หว่า อันนี้เป็นค่าเหมือนเป็นค่าสิ่งแวดล้อมนะครับ Eco Balance ติดลบนะ ตอนนี้ เดี๋ยวหน่อยคงมีผลนะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีผลอะไรนะ เดี๋ยวอีกหน่อยมีผลแน่นอน เร่งเวลาไป 15 อัน รอเครื่องมือ 15 อัน 13 แล้ว 14 อีกอันนึง 15 เรียบร้อย 15 อันแล้วก็ ขนไปที่เขื่อนนะครับ ขนเครื่องมือไปที่เขื่อน แล้วก็บ้านเดี๋ยวก็อัปเกรดได้เลยแล้วกันนะ ติ๊กออก ขนไปที่เขื่อนครับ ขนไปให้ปีเตอร์สัน เร่งมา ปึ๊บ เรือมาเรือมา
Tools! Can you read my mind?
โอเค เครื่องมือมาแล้ว คุณนี่อ่านใจฉันได้เลยนะเนี่ย
A total success. Practically normal where you're concerned.
โอเคตอนนี้ ก็ประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติ แล้ว
You're doing an admirable job.
หรือเปล่า
Well done.
เป็นรูซะขนาดนี้ เอ้า จบแล้วเหรอ ไวจังวะ
Whereas Strindberg hides behind excuses and accusations, you react quickly and keep a cool head. The Noble Trust won't forget this.
ก็เขาบอกว่าเหมือนไอ้มิสเตอร์ซิงเบิร์กเนี่ยแบบว่า ชอบโยนความผิดให้คนอื่นนะแต่ไม่เหมือนกับเรานะครับ ที่
Peterson is to blame for all this.
แบบตอบสนองได้ ทันทีนะแบบเกิดน้ำท่วมก็รีบมา
He installed the turbines incorrectly, but I had to look after this novice who was sent to me by you.
ทำงานอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น นี่มิสเตอร์ซิงเบิร์กก็โต้กลับทันทีนะบอกว่าไอ้ปีเตอร์สันนั่นแหละเป็นคนทำผิด ประมาณนั้นนะครับ
I'm aware of the facts, Strindberg.
คร่าวๆ
This was your responsibility. The board will demand your transfer.
ไอ้มิสเตอร์ทอนก็บอกว่า
Luckily, I already have a replacement to manage Part 13.
นายไม่น่าควรทำอย่างนี้เลยนะมันเป็นความรับผิด ชอบของนายนี่นายไม่น่าไปโทษคนอื่นเลย แล้วก็ต้องจัดการฟื้นฟูให้ไวเลยตอนนี้ เพลงอย่างเพลงก็อดซิลล่า
You're suspending me? For a single error? Such humiliation!
เหมือนว่าไอ้มิสเตอร์ ซิงเบิร์กนี่จะโดนสั่งพัก
You know I have to thank for this, and one day I will get my revenge.
งานนะ ครับ เพราะว่าความผิดพลาดแค่ครั้งเดียวกันเหรอ โอ้ความอัปยศนี้ฉันต้องมาทวงคืนแน่นอนนี่มิสเตอร์ซิงบอกมิสเตอร์ซิงบอก <laughs> มิสเตอร์ซิงเบิร์กบอก <laughs> เฮ้ยแต่จบโคตรไวเลยว่ะ จบไวไปปะเนี่ย อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไปเป็นทีละตอนแล้วกันนะ อาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะ ไปเป็นทีละตอนไป ก็เนื้อเรื่องก็ พอมีบ้างนะผมอาจจะแปลได้ไม่ครบนะครับแปลเป็นคร่าวๆรวมๆแล้วกันนะ น่าจะพอเข้าใจอยู่นะครับ อ่ะก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับคือสรุป2ตอนเลยแล้วกัน คือว่าเริ่มแรกเนี้ยไอเขาสั่งให้เราไปช่วยผลิตกังหันนะ แล้วก็ มิสเตอร์ซิงเบิร์กเนี่ยบอกว่าให้ใส่ไปเลยนะไม่ต้องทดสอบแล้วจะได้ทำงานให้เขื่อนมันให้เสร็จสักทีนะแต่สุดท้ายเขื่อนก็พังนะครับ เพราะว่าเหมือนมันน่าจะมีข้อผิดพลาดนะ แบบว่าอะไรมันยังไม่สมบูรณ์อ่ะซึ่ง ปีเตอร์สันก็บอกว่าให้ทดสอบไอ้กังหันนี้ก่อนนะแล้วค่อยติดตั้ง ไอ้นั่นก็สั่งให้ใส่ไปเลยสุดท้ายก็เจ๊งนะครับแล้วก็ หัวหน้าก็มานะหัวหน้ามิสเตอร์ทอนนะครับบอกว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยทำไมน้ำท่วมไปหมดเลยอะไรประมาณเนี้ย มันก็โยนความผิดให้ปีเตอร์สันนะ บอกว่าปีเตอร์สันนั่นแหละที่ไม่ยอมทดสอบก่อน แต่ว่าปีเตอร์สันก็บอกแล้วนะว่าให้ทดสอบอะไรประมาณนี้ทดสอบกังหันซะ สุดท้ายก็เละเทะนะครับแล้วก็ มิสเตอร์ซิงเบิร์กก็โดนพักงานไปนะครับ โดนพักงานแล้วก็จะมาทวงคืนความอัปยศในครั้งนี้ในครั้งหน้า <laughs> อ่ะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือไลฟ์สดกันนะจ๊ะ